สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หากินหาอยากอยู่แล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> หลังจากยายมาตั้งแต่ทำงานซอยพี่น้อง ทำบุญขาวดำแล้วล่ะ อันนี้ล้างครัวล้างหยังแล้ว ยายก็เฮ็ดซอยเพิ่นมาแล้ว ยายก็มา พาตาทองมาทำมาหากินเด้อจ้าเด้อ มาหาปลาขี้เก่าเด้อจ้าเด้อ เอ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยเบิ่งสิมีบ่ <laughs> มันบกแห้งแล้วเนาะเฒ่า บกแห้งแล้วเนาะ มันจะได้เฒ่า เฮ้อเฒ่า มีอยู่ติ มีอยู่ติ ไป ลุย
มาไหนยาย
ไห ไห ไห
จับไว้ล่ะ
โอ้ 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 คือยายตกขี้ตม เอ้า ป๊าด นี่ หมาน หมานอยู่จ้า หมานอยู่ เฮ้ย
พี่น้องเด้อ
หมานแล้วจ้า หมานแล้ว
ขอตัวหนึ่งล่ะ
นี่ หมาน หมาน มา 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 เออ ยายก็ปล่อยค่ำแน่เนาะ บัดนี้ เทื่อสิเฮ็ดหยังแล้วเนาะ ตักบาตรตักอันนี้แล้ว อุ๊ย เจ้า <laughs> ขายาย เสียมยายหายจ่อย ตาย ยายกิ่งลงมา หมาน หมาน เอ้า เป็นจั่งใดเฒ่า เอ้า งัวมึง เอ้า บ่เห็น พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ บกแล้วนี่ บกแล้วนี่ มาลุ้นเบิ่ง มาลุ้น สิได้หลายบ่พี่น้อง มาสะ เจ้ามาสะ <laughs> โอ้ย เสียมยาย <laughs> เห็นบ่ ปาด เอ้า ใส่ให้ข่อยไปถุงให้ข่อย ขายาย
เข้าติ
ไป ไป นั่น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดินอยู่ มัน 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 นั่น ปลาหยังเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง มาลุย เอา <laughs> ฮ้อนแฮงเนาะเฒ่าเนาะ อ๋อ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย นกกินหมดบ่เฒ่า เนี่ย นั่น ปลาออกมานะเฒ่า
ไปพี่น้อง หายเลยบาด
ปลากระเดิดเด้อจ้าเด้อ ขนาดเราก็วิ่งก็บ่อยากฮ้อง เอาไปทอดกินแซ่บๆ เลย
นักซิ่งลงมา
ดีดอยู่พี่น้อง ดีดอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ดีดอยู่เนี่ย นั่น ยายลงไปบ่ได้ดอก ปลาหยังล่ะเฒ่า
ปลากระเดิดพี่น้อง
ปลากระเดิด เอาทุกอย่างที่กินได้ เป็นปลากระเดิดเนาะจ้าเนาะ ไอ้ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง พี่น้อง โอ้ย แม่อันนี้กินหมดบ่เฒ่า นกแน่นอนนี่ ห้อยขี้นกแซวอยู่พี่น้องนี่ ดีๆ แล้วมาทันเนาะพี่น้อง
นกน้อยๆ
เออ ปลาหยังเฒ่า เออ เอา จับ ลุ้นพี่น้องลุ้น
แป๊บเดียวหาย ไปบนไหนวะ
มันเลิกติเฒ่า มันโลมบ่
โลมเนาะ แล่นบ่ได้เลยพี่น้อง มันสิ
มันดีด มันดีด อ๋อ
มันแวบมาเดียวไวปั๊บ
เห็นบ่พี่น้อง ตาทองงมอยู่
นี่ ไว
เร็วนะ เอ้า นั่น ปลาหยังล่ะเฒ่า ปลาเข็ง
จับมันก็ติดเลย
นั่น เห็นบ่พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่
เดี๋ยวจะโลมให้เบิ่งพี่น้อง คอยเบิ่งเด้อ
เออ หาไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง นี่ เออ ปลาเข็งนกกินบ่ได้ติเนาะเฒ่าเนาะ จังมันยังแน่เนาะ
ตัวมันใหญ่พี่น้อง
ตัวมันใหญ่ นี่ เบิ่งปีกนกพี่น้อง ห้อยนก เออ มา จะได้เฒ่า ไม่หยังเฒ่า
ปลาพี่น้อง
นั่น เออ
อุ้ย หายได้บ่
ปลาหยังล่ะเฒ่า
โอ้โห
โอ้ ตาทอง มองนี่จับบ่ได้เลย
หายเลย
โอ้ย เหื่อเข้าตา
ไปบ่ได้เนาะ
พี่น้อง
หายเลยพี่น้อง
นั่น นั่น เออ น่ะ เออ น่ะ ไห ไห ขึ้นหัวอยู่ นั่น นี่เฒ่า อึ๊บ นั่น เห็นบ่พี่น้อง จับคู่ๆ สองตัวเลยพี่น้อง
ปลากระเดือ
เออ <laughs> ไม่ยังเฒ่า <laughs> ตกใจข่อยดิ
รุดมือพี่น้อง นั่น
นั่น นั่น ปลาค่อคือกันนะ
ปลาเข็ง
โอ้ย พี่น้อง แจ๋ว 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 โอ้ย จะมีใหญ่ๆ อ้วนๆ ไปปิ้ง
ข้างละฝ่ามือ โตละฝ่ามือไหมพี่น้อง
<laughs> ไปปิ้งเนาะ เออ มัน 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 โอ้ย ไป เอา เอา บ่มีบืนออกมาพี้แล้วสาว
เห็นบ่
มันโลมแฮงเด้
บ่ มันโลมแฮงนะ
นี่ นั่น ขอนมันขอน หาย มันบืนออกมาเลย เฒ่าหมดล่ะ เห็นบ่ มีบ่ตัวนี้
บ่ มันหมดบ่
ฮูหยัง ฮูเอียน มาเบิ่งไงเบิ่งเขียดก่อน หมดแล้วเด้อจ้าเด้อ จ้า หมดแล้ว สวัสดีจ้า ฮ้อนฮ้อน จับปลาแล้วก็มานั่งพักผ่อนก่อน เดี๋ยวตาทองสิไงเบิ่งเขียดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ลุ้นเบิ่งสิหมานบ่มื้อ <laughs> ตาทองไงเบิ่ง ไงเขียดนี่
เห็นเขียดอีมื่นพี่น้อง
เออ ตาทองเพิ่นไงเขียดในหยัง
เหืบพี่น้อง
ในเหืบเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง ได้มีตัวใหญ่ๆ งามๆ เลย ฮะ ไงเบิ่งเขียดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ฮ้อนแฮง เออ ตก ว่าตาทองสิกลหยังล่ะเฒ่า ตาทองกลเบิ่งงู ฮูอันนั้นเด้อจ้าเด้อ ฮูเอียน ให้มันหมานเด้อเฒ่า บ่เห็นฮูก็มา ฮูมันหายติ นี่มาเคลียร์เบิ่งแล้วหาหมานอยู่ในนี่เนาะพี่น้อง นี่ หาหมานกบ ตัวใหญ่ๆ คันเห็นโตแล้วมาละเอิ้นเร็วๆ เด้อ เดี๋ยวข้อยจะหาเขียดทางพี้ก่อน เป็นจั่งใด๋เฒ่า ฮูใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิอยู่บ่เนาะเฒ่า ฮะ เอาอยู่ฮู
เห็นน้ำออกแล้ว
น้ำออกแล้วนะ ก็สิ
ลงไปไป
อ๋อ ลุ้นเบิ่ง คันออกก็
ใส่เนาะ ออก
ลุยละ เล่นขี้ต้มละ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ขวยกะปูนะเฒ่า เห็นบ่พี่น้อง ตาทองว่าขวยมันบ่อยู่แล้วเฒ่า
แล้ว
ออกแล้วนี่
ลงไปไกล
นะ ลงไปพุ้นแล้ว ลงไปขี้ตมพุ้นเนาะ นั่น เอา คันมันมีมันต้องเรียบเปรี้ยวมัน <laughs> นั่น อุ้ย ข่อยว่าตั้งแต่สิบ่มีคือขวยกะปู อุ้ย
ก็ฮูเทิงมันเนาะ
นะ
ตัวนั้นฮูไก่ โคนแต่มันได้เลย
ติ แต่มื้อเฮาสระมื้อนั้นเนาะ
บ่
มาขี้เก่าแต่มื้อเขาสูบเนาะ มื้อเขาสูบเลย ให้ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ดังนะ ลุ้นพี่น้องลุ้น
ลมมันเข้ามาทางไหนปอดอยู่ ลมใหญ่บ่
แม่นตดเจ้าติ <laughs> เฮ้ย น่าเฒ่า เฮ้ย ตาทองว่าหืนขึ้นมาแล้ว สุดเลยเฒ่าเอ้ย บ่ได้กินดอก
บ่
นะ
หามันอยู่
นะ อยู่นะ เบิ่งแล้วว่ามันมี ไอ้
มันบ่ แล้วจะมันไป
สุดแล้ว สุดละ
ลงไปทางใดดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปูติ โอ้ ว่าแต่กบ
เห็นบ่พี่น้อง
นั่น เอาทุกอย่างที่กินได้
ปูตัวนี้นะ
เออ ใหญ่ๆ งามๆ เนาะ
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
โอ้ย เหงื่อตาทอง
เหงื่อกะ
ไป
ออกแล้ว ของขนาดเด้อ
โอ้ กบเนาะพี่น้องเนาะ
เอาขอจังไงบ่ยาย เอาจังไงเนี่ย โอ้ ถือจากพังหนอง บ่แม่นภูเขา
<laughs> อุ้ย ผักบุ้งได้เฒ่างามงามนี่
ยอดมันบ่ทันใหญ่พี่น้อง
เนาะ มันยอดมันน้อยอยู่
มันเหี่ยว
ไปล้าง
มา มาพี่น้อง
พี่น้องเนาะ อิหยังเลย เออ เบิ่ง เบิ่ง ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงมื้อนี้ ไป ยายสิพาไปเบิ่งตาทองล้างปลาก่อน น้ำประปายาย <laughs> น้ำประปาในบ้าน <laughs> ยาย เออ นี่หยัง ปลาเต้นออก พี่น้อง สวิงแล้ว เออ เดี๋ยวเบิ่ง ลุ้นเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าได้หลายอยู่เนาะ <laughs> ปาก่อนติล่ะ ปามือก่อนติล่ะ เออ นั่น แล้วก็ล้างสะอาด เออ
ล้างมือก่อนพี่น้อง
เออ
พี่น้องเด้อ
เออ พี่น้องได้หลายอยู่ พอกินอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ โอ้ย เสียงดัง เอา
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เนาะเฒ่าเนาะ มีปลากระเดิด ปลาเข็ง ปลาข่อ หมานหมานหมานจ้า นี่ เดี๋ยว อุ้ย มา มาเอานี่ยายเด้อนี่ ตัวงามๆ มันพี่น้อง มาหาปลาไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า มาหาปลาขอนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามยาย ขอบคุณหลายๆ จ้า ให้แฟนคลับสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มื้อรวย มื้อนี้วันที่ 16 เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เออ ผู้ใดถืกเลขเด้อ สุผู้สุคนเด้อ ถืกเลขรางวัลที่ 1 <laughs> ให้มันๆ เด้อจ้าเด้อ บายบาย จุ๊บจุ๊บ เออ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า <laughs> ล้างต้นล้างโต้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ไปเฒ่า ไปเฮือนบัดนี้ บาย แล้วแลงแล้วง่ายอยู่เฒ่า ไป ไปย่างไปต้มให้ข้อยกินเด้อ ไป
จ้า